สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ไม่พ้นผักชีอีกค่ะ เพราะว่ามีคนสงสัยเยอะว่าต้นผักชีของป้ากิ๊กเนี่ย ปลูกยังไงกันแน่ ปลูกหว่านเมล็ดเอาไว้จนโต แล้วก็หว่านในกระบะเล็กๆแน่นๆอย่างเงี้ยจะทำไงให้มันโต ป้ากิ๊กก็ทำหลากหลายวิธีนะคะ ถ้าสมมุติว่าหว่านในกระถางใหญ่ๆกระบะใหญ่ๆป้ากิ๊กก็หว่านห่างๆแล้วก็ปล่อยให้เขาโตเนาะ ปล่อยให้โตไปเอง แต่ถ้าหว่านกระบะเล็กๆอย่างนี้นะคะ อย่างกระถางพี่เลี้ยงอย่างเงี้ย มีกระถางพี่เลี้ยงอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย ถ้าเขาแน่นเกินไปเราก็ต้องแยกไปปลูก โดยวิธี แยกปลูกอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ต้นโตเพิ่งเอาลงก็คือกระถางเมื่อวาน ถ้าใครได้ดูคลิปป้ากิ๊กทำหลุดมือเกือบจะตกพื้นนั่นแหละ กระถางเขากรอบ ตากแดดมานานเนาะ ก็เลยตักออกมาปลูกอย่างนี้ อันนี้การย้ายปลูก ย้ายได้นะคะ ผักชี ไม่ใช่ว่าปลูกไว้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นตลอด ย้ายได้ค่ะ ป้ากิ๊กก็ย้ายบ่อยๆ ถ้าย้ายไปลงดินยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าย้ายลงดินนะ ต้องทำ มุงหลังคาให้เขา เอาสแลนค่ะ ขึงกันแดดให้เขา ให้เขาฟื้นตัว แล้วก็ปล่อย หน้าฝนนะคะ ปลูกยากเราก็ไม่เอาไปลงดิน แต่ถ้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย ลงได้เลยค่ะ ถ้าฝนหยุดนะ ถ้าไม่มีฝนเอาไปลงดินได้ หน้าหนาวงามมากๆค่ะ หน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่ผักชีชอบนะคะ ต้นเดียวเม็ดเม็ดเมล็ดเดียวเนี่ย ก็สามารถที่จะให้ต้นใหญ่ๆ มีกิ่งก้านสาขาได้ ทำได้เฉพาะหน้าหนาวนะคะ หน้าอื่นเข้าต้นจะไม่ใหญ่อย่างนั้น แต่ถ้าหน้าหนาวนะป้ากิ๊กปลูกผักชีให้ต้นใหญ่แล้วก็แตกแขนงได้ค่ะ เด็ดยิ่งเด็ดยิ่งแตก ทีนี้มาดูการย้ายการแยกปลูกนะคะ การแยกปลูกผักชีทำได้หลากหลายวิธี ใครจะใส่แก้วเดี่ยวๆก็ได้ ใส่กระถางอย่างนี้ก็ได้ กระถางกลมกระถางสี่เหลี่ยม ลงดินยกแปลงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ เนี่ยเราก็แบ่งออกมาเห็นไหมคะ ต้นเขาจะเล็ก เพราะว่าเยอะ ทีนี้ถ้าสมมติปลูกใส่แก้ว เราก็เจาะก้นเขาสักหน่อยนึง นะคะ วางเปลือกมะพร้าวสับไปสักนิดกันดินเข้าไปอุดที่รู พอดินดินเขามีความละเอียดเนาะ ถ้าไปอุดที่รูก็น้ำจะระบายไม่ดี เราใส่เข้าไปนิดๆหน่อยๆ ไม่ให้ดินอุดที่รูของเขา อย่างเงี้ย ตัดก้นนะคะ สี่ห้าจุดค่ะ ตัดตรงมุมๆเนี่ย เมื่อกี้ก็เอาคัตเตอร์ตัด ห้าจุด แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ดินก็เป็นดินปลูกของเราทั่วๆไปนะคะ เหมือนกันหมดทุกอย่าง ดินปลูกป้ากิ๊กป้ากิ๊กก็คือสูตรเดียว สูตรอย่างละหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง สี่อย่างนั่นแหละ ย้อนไปดูได้ค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนพอ พอที่เราจะต้องวางต้นผักชีลงไปแล้วก็ต้องกลบอีกนะคะ อย่าเพิ่งใส่เต็ม เนี่ยเหลือไว้บ้าง ทีนี้การตักปลูกก็อย่าไปใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะต้นก็ไม่โตค่ะ แย่งอาหารกัน รากยาวเฟื้อย แต่ว่าถ้าไม่ขี้เหนียวไม่ประหยัดใส่ไปเลยแล้วก็เลือกเอานะคะ สักพักเขาโตขึ้นมา ต้นไหนที่อ่อนแอก็ถอนทิ้งค่ะ เอาไว้สัก สามสี่ ต้นก็พอค่ะ เอาต้นที่อ่อนแอทิ้งเนี่ยนะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่พอตรงเนี้ยปิด ปิดรากเขาขึ้นมาถึงโคนยอดหน่อยนึง แล้วก็รดน้ำตั้งไว้ในร่มก่อน พอแข็งแรงดี ออกแดดได้ค่ะ ผักชีชอบแดดนะคะ แต่ตอนที่เราย้ายต้นกล้าเขายังอ่อนแออยู่เนาะ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ อีกวิธีอาจจะใส่กระถางใหญ่ๆ อย่างนี้ก็ทำเป็นกระจุกรอบๆนะคะ ทำได้หลากหลายวิธีนะ ปลูกผักชีเนี่ยเพลินค่ะ อ่ะดู ใครปลูกผักชีแล้วตายนะคะ มาดูป้ากิ๊กนี่หลากหลายสูตร ยิ่งปลูกยิ่งเพลินค่ะ เจ้าแม่ผักชีตัวจริง <laughs> โอเคนะคะ คุยกันไปหยอกล้อกันไปเนาะ ปลูกผักนี่มีความสุขค่ะ ป้ากิ๊กก็ลงมาแต่เช้า มานั่งปลูกผัก อยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ใช่คนบ้าหรอก ปลูกผักไปฟังเพลงไปเปิดมือถือไป ก็อยู่คนเดียว ไม่ใช่ว่าเป็นคนบ้ามานั่งปลูกผักเงียบๆอยู่คนเดียวทั้งวันไม่ใช่นะคะ <laughs> กิ๊กก็ออกไปข้างนอกเหมือนกันค่ะ กลางวันก็ออกไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานนิดๆใกล้ๆบ้าน เนี่ยข้างๆมอมิโจ้น่ะ พักหลังนี่ไปแทบทุกวัน พาหลานออกไปเปิดหูเปิดตา แต่ว่าโควิดต้องระวังหน่อยนะ <laughs> เซฟตัวเองหน่อย พกสเปรย์ไปถึงก็ล้างไม้ล้างมือให้ดีๆ กินแล้วก็ไม่ได้ไปเลาะแล้วค่ะ รีบกินรีบกลับ อ่ะโอเค เนี่ยอย่างนี้นะคะ จับสัก สามสี่ ต้น ถึงแม้ว่าเขาตายนะ เหลือสักต้น ก็อ้วนแล้วค่ะ แข็งแรงละ เนี่ย ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกผักชี บางคนคิดว่าผักชีย้ายกล้าได้ด้วยเหรอ เพราะว่าปกติเขาไม่มีใครมานั่งเล่นขายของอย่างป้ากิ๊กเนาะ <laughs> เขาหวานแล้วก็แล้วกัน <laughs> ป้ากิ๊กก็เป็นคนชอบอะไรแปลกๆ หัดทำไปเรื่อย ปลูกให้ดูกระถางนี้กระถางเดียวกระถางอื่นว่างๆจะนั่งปลูกก็เอามาให้ดูว่าปลูกใส่อะไรได้บ้าง หยิบสามหยิบสี่หยิบห้าใส่เข้าไปค่ะ ถ้าโตหมดก็แยกออกถ้าโตไม่หมดหลงเหลือก็มีตายมั่ง รอดมั่งก็ปล่อยเขาทีนี้ ขึ้นตามธรรมชาติไปเลยนะคะ แล้วอย่าไปหว่านเยอะอย่างป้ากิ๊กนี่นะ ป้ากิ๊กหว่านให้ดูแล้วก็มือหนักหว่านนิดเดียวพอค่ะ โอเคเอาแค่นี้นะคะ แล้วพอโตขึ้นมาดูซิเนี่ยอันนี้กระจุกเดียวเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอันนี้เจ็ดต้นค่ะ เจ็ดต้นนี้ก็เยอะแล้วนะ ขึ้นมาเดี๋ยวพอสูงสูงก็กิ่งก้านสาขาออกก็เต็มกระถางละ เนี่ยอันนี้ก็นับว่าเยอะละที่จริงใส่สักสามสี่ต้นก็โอเคละแต่กระจุกนี้มันเยอะไปหน่อย ทีนี้ก็รดน้ำให้เขาอย่าลืมนะคะปลูกผัก รดน้ำทันทีค่ะให้ดินกระชับกับโคน โคนต้นของผักของเรา เนี่ยดินเขาจะไปกระชับ เราไม่ต้องไปบีบนะคะไปบีบไปเน้นแน่นๆบางทีโคนเขาช้ำเขาก็เน่าตายนะคะถ้ามือหนัก ปลูกแล้วก็กลบเบาๆ บีบได้แต่ว่ากดเบาๆนิดนึงแล้วก็อย่างนี้แหละ ผักก็ ตั้งต้นขึ้นมาเองนะคะตั้งตัวขึ้นมาเองเนี่ยกลางคืนเนี่ยสดชื่นถ้าทางที่ดีนะคะแนะให้ปลูกตอนเย็นค่ะป้ากิ๊กชอบปลูกตอนเย็นแต่ถ่ายคลิปต้องมาถ่ายให้ดูกลางวันเพราะมันมืดเนาะ ถ้าตอนเย็นๆป้ากิ๊กจะลงมาแยกต้นกล้าบางทีแยกจนสามทุ่มกว่าขึ้น ลงมาตั้งแต่หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยขึ้นบ้านคุณลุงถามว่าไปทำอะไรมาไปปลูกผัก <laughs> เห็นหายไปตั้งนานไปปลูกผักย้ายต้นกล้ากลางคืนอ่ะทีนี้ดูอันนี้ค่ะ นี่อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้ก็สวยค่ะ ใส่ดินลงไปให้ถึงขอบตรงนี้แค่ประมาณนี้ แล้วเราก็ปลูกเป็นแถวนะคะสักสองแถวสองจุดพอค่ะ สองจุดแล้วก็ความยาวก็กะเป็นระยะมา เลี้ยงให้โตแล้วก็สวยค่ะสูงขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หยอดเมล็ดนะคะอันนี้ไม่ย้ายต้นกล้าถ้าใครแบบสบายๆไม่ซีเรียสไม่เพาะต้นกล้า หยิบขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะถุงนี้นะคะกินได้หนึ่งปี <laughs> ถ้าบ้านใครไม่ค่อยทำกับข้าวนะคะอยู่คอนโดอยู่หอพัก หรือว่าทำนิดๆหน่อยๆต้มมะม่วงมาม่าซื้อมาถุงเดียวเนี่ย กินได้ทั้งปีวิธีปลูกนะคะก็ง่ายนิดเดียว สมมุติเนาะป้ากิ๊กไม่ได้เอาแก้วใส่นี่มาละเอาสมมุติอันนี้เป็นแก้ว นะคะ เป็นแก้วข้างล่างก็ใส่เปลือกมะพร้าวสับสักหน่อยเจาะรูอย่าลืมนะข้างล่างต้องมีรูนะคะอันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆใส่ดินลงไปทีนี้เราจะเอากระถางเนี่ยให้สวยๆไม่ต้องใส่เยอะเอาจุดเดียวตรงกลางนี่แหละใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องแช่น้ำไม่ได้ทำเล่นๆไม่ได้ทำเว่อร์ๆนะคะป้ากิ๊กทำบ่อยค่ะเอาสักห้าเมล็ดเผื่อมันไม่งอกเนาะเมล็ดหนึ่งก็เท่ากับสองต้นนะคะมีสองซีกใครอยากบดใครอยากทุบก็ตามใจนะคะป้ากิ๊กไม่บดไม่ทุบใส่ไปอย่างเงี้ยสองสามสี่ห้านะคะห้าเมล็ดกบบางๆนิดเดียวรดน้ำนะคะตั้งไว้ในร่มก่อนเพราะว่าแดดเผาจัดเดี๋ยวเมล็ดผักจะสุกซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้แดดจัดมากถ้าแดดหน้าหนาวโอเคค่ะแดดบดมั่งเย็นมั่งมันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ช่วงนี้ถ้ากระบอกอย่างเงี้ยเมล็ดจะสุกถ้าอยู่ในดินก็ไม่เป็นไรนะคะดินปลูกปลูกในแปลงเนี่ยเขาจะไม่เป็นไม่ไม่ร้อนอย่างนี้เพราะว่าความร้อนถ่ายเทไปตามพื้นดินได้เยอะเนาะบริเวณดินก็จะไม่เป็นอย่างที่อยู่ในกระบอกอย่างนี้นะคะเดี๋ยวบางคนสงสัยเวลาเขาไปปลูกในดินทำไมไม่สุกไม่ไหม้ตายมันคนละอย่างค่ะทีนี้ก็หาอะไรปิดนะคะต้องปิดนะเมล็ดที่ไม่แช่น้ำเนี่ยต้องปิดค่ะจะเป็นเป็นผ้าเก่าๆหรือเป็นฝาอะไรก็ได้นะคะปิดไว้อย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยเช้าเปลอะโผล่ขึ้นมาตื่นขึ้นมาอย่างนี้นะคะมาดูก่อนไม่มียังไม่ต้องซีเรียสนะอย่าซีเรียสนะคะเมล็ดที่ไม่ได้เพาะนี่งอกช้ามากประมาณสักห้าวันค่ะเช้าให้ความชื้นสักหน่อยปิดไว้นะคะเย็นก็เปิดเหมือนเดิมรดน้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะประมาณสักห้าวันค่ะโผล่ขึ้นมาแล้วแข็งแรงดีด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้ไม่ได้แช่เมล็ดแล้วป้ากิ๊กก็เพาะให้ดูวันนั้นรู้สึกจะทำคลิปแล้วก็บอกแล้วว่าไม่ได้แช่ก็โรยให้ดูนะคะป้ากิ๊กก็เอาฝาถังมาปิดไว้ฝาถังถังน้ำพลาสติกอะค่ะเอามาปิดครอบไว้เปิดรดน้ำทุกวันทุกวันห้าวันโผล่แล้วก็ปล่อยเลยค่ะสวยไหมคะเนี่ยไม่ได้แช่เมล็ดเลยค่ะป้ากิ๊กทดลองหลายครั้งและนับไม่ถ้วนแล้วนะคะงอกแน่นอนค่ะใครไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะคะแต่ถ้าไม่งอกแล้วก็อย่าด่าป้ากิ๊กนะ <laughs> มือเธอไม่เย็นหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้แช่ค่ะหยิบเมล็ดหยอดลงไปในแก้วเลยนะคะเนี่ยหลายใบค่ะแต่ยกมาให้ดูแค่นี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ปลูกผักชีไม่ขึ้น หรือว่าคนที่มือดีปลูกปลูกขึ้นแล้วกลัวไม่โตมันแน่นอย่างป้ากิ๊กแยกปลูกนะคะ วันนี้ก็เป็นการแยกปลูกผักชี หลากหลายวิธีนะคะ พามาแนะนำมาให้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ